ฟ้องชู้บ้างฟ้องหย่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยชอบทนายเป็นตัวของตัวเองนะครับบอกเคยแอปเบิ่งจากงานทนายเคยเบิ่งหนังเบิ่งละครบอ ดูแต่คนเขาด่ากันในโซเชียลเนี่ย นะฮะเมื่อมั่นแล้วให้ของมั่นเป็นสิทธิ์แก่ฝ่ายหญิงบางคนบอกว่าเอ้ยมั่นแล้วเนี่ยนะครับของอ่ะต้องให้ใครอ่ะมึงต้องเอาดินะฮะมึงไม่เอาก็ให้พ่อให้แม่เอาสิของมั่นนะฮะจริงไหมฮะไม่ใช่มั่นแล้วปุ๊บอ่ะผัวก็ขอคืนไปก็ไม่ผ่านนะฮะมั่นไปมั่นไม่มีเมื่อแต่งก็มีมั่นไปไปทำงานโรงงานด้วยกันสแต็กอีกไม่มาแต่งก็มีอะไรประมาณเนี้ยนะฮะมั่นไปไปทำงานโรงงานด้วยกันสุดท้ายก็กลับมาแต่งนะครับที่ไหนได้ท้องด้วยซ้ำอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้ต้องดูบริบทด้วยนะว่ามันเป็นการมั่นจริงไหมหรือเป็นการมั่นหลอกและเป็นมั่นถูกต้องตามกฎหมายหรือมั่นถูกต้องตามประเพณีต้องดูว่ามั่นไหม นะครับเข้าใจป่ะนะฮะให้เข้าใจคำว่าสินสอดเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายชายให้แก่บิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครองฝ่ายหญิงแล้วแต่กรณีเพื่อตอบแทนที่หญิงยอมสมรส นะพี่หล่อในรายการโหนกระแสฮะทีนี้สินสอดเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนกับเป็นค่าข้าวค่าน้ำนมค่าอะไรอย่างเงี้ยขายลูกอะไรเอาง่ายอีกฝ่ายนึงบอกว่าเป็นขายลูกอะไรค่าขายลูกอะไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะฮะอย่างเงี้ยสินสอดเนี่ยตกให้แก่บิดามารดาแต่ของมั่นให้แก่หญิง นะฮะสินสอดเนี่ยดีนะขอบคุณด้วยนะฮะพอดีว่าพรุ่งนี้ผมไปออกรายการ รายการอะไรนะเปิดปากกับภาคภูมินะฮะผมก็จะได้ทวนตำรับตำราไปพร้อมกันเลยแล้วอธิบายให้ฟังให้กับ FC ฟังตัวบทกฎหมายไปด้วยกันเลยจะได้เข้าใจกันพรุ่งนี้เราจะได้ตอบได้เลยนะฮะเพราะว่าเราต้องมานั่งอ่านตัวบทกฎหมายในการพูดในการอะไรอย่างเงี้ย นะฮะนะฮะ ฝ่ายชายก็เลี้ยงมา กฎหมายไม่ให้กฎหมายให้ผู้หญิงเข้าใจป่ะนะฮะมึงไปทำลูกเขาก็เจ็บใจ นะฮะก็ต้องให้ค่าเจ็บใจเขาด้วยนะฮะไอ้ผู้ชายไม่เจ็บอะไรเยอะแยะหรอกนะผู้หญิงมันเจ็บนะมันโดนกระทำนะฮะไม่ละค่ะคุณพี่ทนายขามีแต่มันกระทำผมมาทุกวันนี้นะฮะผมนอนเฉยๆนะฮะมันกระทำผมอย่างเดียวเลยไม่ผ่านนะพี่ทนายที่จริงมันต้องมามั่นผมนะมันต้องมาแต่งผมนะอะไรประมาณนี้เนาะนะฮะ เข้าใจป่ะนะฮะถ้าไม่มีการสมรสโดยมีเหตุอันสำคัญเกิดแก่หญิงโดยไม่หรือพฤติการที่ซึ่งฝ่ายหญิงต้องรับผิดนะครับคือฝ่ายหญิงทำผิดหรือว่าฝ่ายหญิงไม่เหมาะสมแก่การที่จะให้เขาสมรสด้วยเนี่ยทำให้ชายไม่สมควรที่จะสมรสกับหญิงนั้นเนี่ยฝ่ายชายสามารถที่จะเรียกสินสอดคืนได้ นะฝ่ายชายเรียกสินสอดคืนได้นะแล้วรู้สึกว่าฝ่ายชายเนี่ยผู้หญิงไม่เหมาะสมเช่นยกตัวอย่างเช่นมั่นกับเราแล้วไปให้ผู้อื่นเซิงอย่างเงี้ยเซิงแบบนี้นะ เซิงแบบนี้นะไปให้ผู้อื่นนะฮะไปให้ชายอื่นไปให้คนอื่นที่ไม่เหมาะสมอ่ะนะครับติ๋วติ้ววว่าไปนะฮะอย่างนี้ก็ไม่ควรแก่การเป็นคู่สมรสไม่ควรแก่การเป็นเมียไม่ควรแก่การเป็นนะครับแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บริบทแบบเนี้ยก็อาจจะทำให้ฝ่ายชายเนี่ยเพิกถอนนะครับการมั่นได้นะฮะเพิกถอนเรียกสินสอดคืนได้ด้วยอะไรประมาณนี้ นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้การมั่นเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุที่ร้องขอให้ศาลบังคับสมรสได้นะครับถ้าได้ตกลงข้อนี้เบี้ยปรับในลักษณะของการมั่นเป็นโมฆะก็อย่างนี้ฮะกฎหมายถึงแม้จะมั่นแล้วจำไว้นะจำใส่กะลาเฮ้ยไม่ใช่จำใส่สมองไว้นะฮะ กะลาอะไรอ่ะนะอาจจะกะลาอื่นก็ได้นะจำใส่สมองไว้นะว่าเรามั่นกับเขาตัวบทกฎหมายมาตรา 1438 นะครับบอกว่าการมั่นเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุที่จะร้องขอต่อศาลให้เขาบังคับให้เขามาสมรสได้ นะฮะไม่ใช่ไปบอกว่าฟ้องปั๊บเอ้ยเขาไม่มามั่นจึงถือว่าผิดสัญญามั่นใช้อำนาจตามมาตรา213นะฮะให้จำเลยแสดงการเจตนาในการสมรสไม่ได้นะฮะ มั่นไปบังคับให้เขามาแต่งไม่ได้นี่คือบริบทของกฎหมายมั่นไม่มีวันแต่งกันนั้นใช่แต่มั่นแล้วจะบังคับให้เขามาแต่งไม่ได้นะฮะบางคนนะฮะเขามั่นมาปั๊บไปอยู่กินทำงานด้วยกันอยู่กินเขาซีมจนพอแห้งแล้วเขาซีมแสบบักคักหนึ่งเขาซีมจนอิ่มแล้วเขาซีมจนเบียร์อะไรไม่แต่เขาจะโยนอีแม่มาขึ้นนะเขาไม่เอาอย่างเงี้ยไปบังคับให้เขามาแต่ง ไม่ได้ นะฮะ นะฮะเนี่ยนะครับผมจดไว้มาตรา 1339 มาตรา 1440 ต้องมีการมั่นตามมาตรา 1378 ไอ้ 1437 เท่านั้นฎีกาที่ 3628/2526 คือการที่จะไปเรียกค่าเสียหายถ้าฝ่ายชายเนี่ยนะครับมาผิดสัญญามั่นเนี่ยนะไอ้ผิดสัญญามาแต่งเนี่ยจะต้องมีการมั่นโดยชอบก่อน นะฮะมั่นยาวข้ามชาติบางคู่ ท่านั้นเป็นเอกลักษณ์ของทนายเวลาเต้นน่ารักดีท่าไหนครบซ้อนเหรอก็อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอเหรอครับอย่างนี้เหรอนะฮะอย่างนี้เหรอหรือท่าไหน นะฮะท่าไหนท่าไหนท่าไหนก็ไม่ได้เป็นแดนเซอร์หรอกนะฮะเป็นได้แค่ทนาย เน่าๆนี่แหละนะไม่ได้เป็นแดนเซอร์กับเขาหรอกนะฮะเราดีที่ปากเราไม่ได้ดีที่เอวนะฮะเสียใจด้วยนะ ฮะเมื่อมีการมั่นแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับฝ่ายใดผิดสัญญามั่นอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนนะถ้ามันมั่นโดยชอบแล้วถ้าเขาทำผิดสัญญามั่นไม่มาแต่ง เรียกค่าทดแทนได้เรียกค่าเสียหายได้ในกรณีที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายผิดสัญญามั่นแต่ฝ่ายชายสามารถที่จะเรียกคืนของมั่นได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นเรารอมันไปแต่งงานกับเมียผู้สาวนะเรารอจะไปแต่งมันไม่มาแต่งอ่ะมันผิดสัญญามั่นเราเรียกค่าเสียหายค่าทดแทนกฎหมายใช้คำว่าค่าทดแทนนะครับแล้วก็เรียกนะครับของมั่นที่จ่ายไปคืนด้วย นะฮะคนละบุคลิกกับรายการค่ะให้คะแนน100น่ารักลูกค่ะ ของมั่นบ่มี่ มือแต่งคอยมันบ่มี่มือแต่งจ้ะเขาแดะเขาสแตงอิ่มนะฮะเขาสแตงฟรีอะจ้ะเขากินอิ่มอะจ้ะเขาไม่กลับมาคราวหน้าก็อย่าฟรีบ่อยเข้าใจปะนะฮะไม่ใช่ฟรีจนผ่านมาเยอะแยะนะฮะแล้วมาคนใหม่ปุ๊บจะขอบอกว่าต้องแต่งนะต้องเจอคนละ 200,000 300,000 นี่ก็ไม่ผ่านนะฮะผัวก่อนไม่เคยคิดค่าตัวแต่ผัวปัจจุบันจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตค่าคิดแพงแพงผู้ชายคนไหนเขาจะแต่งพี่ล่ะนะฮะเรียกพี่หรือเรียกป้าดี นะฮะ เรื่องคนเล่นของเป็นไงบ้างครับไม่รู้นะฮะคนเล่นของไม่มีฮะแต่คนเล่น มีแน่นอนนะฮะ ถ้านาย เพื่อนถือหนังสือเล่มแดงองค์ซิโล่งเป็นอีกบุคลิกเอาเหรอ นะฮะอ่ะค่าทดแทนอันเรียกได้กฎหมายมาตรา 1439 บอกว่าให้เรียกค่าทดแทนแล้วก็ให้เรียกคืนของมั่นเอ้ยฝ่ายหญิงผิดสัญญามั่น ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญามั่นเนี่ยมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนถ้าฝ่ายหญิงผิดสัญญามั่นเนี่ยนะครับฝ่ายชายเนี่ยมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน1 2มีสิทธิ์ที่จะเรียกของมั่นคืนด้วย นะของมั่นเขาเอาคืนนะส่วนของดำเขาไล่หนีนะพี่นะเนี่ยเขาไล่ไปหาหมอนะของดำเนี่ยให้เข้าใจแบบนั้นโหนกระแสวันนี้มีโอกาสได้กินอาหารหมาไม่ทราบจ้ะไม่ได้ไปกับเขาจ้ะเข้าใจปะเราคือจบเราทำหน้าที่ของเราคือจบจบคือจบเข้าใจปะ อย่าไปหาอยากสแต็กอาหารหมาก็เรื่องใส่ก็เลิกใส่ใจเยอะใส่ใจตามความเหมาะสมเหมาะควรอย่าไปหาใส่ใจเยอะวันนี้ไปโหนมาเหรอคะใช่ฮะ เมื่อนี้ทนายนิ่งมากในทีวีอันนั้นมันทีวีไม่ใช่ตัวจริงนะฮะ ทีนี้ค่าทดแทนอาจเรียกได้เนี่ยค่าทดแทนต่อความเสียหายต่อกายหรือชื่อเสียงแห่งชายหรือหญิงนั้นนะอันดับแรกเลยค่าเสียหายคือเรียกเสียหน้าง่ายๆเสียหน้าค่าเสียหายต่อกายนะฮะโดนเขาปู้ยี่ปู้ยำไม่ดงไม่ดีว่าไปชื่อเสียงคนนินทาลือกันไปว่าเรากับมันได้กันแล้วท้องป่องมาขนาดนี้อาจจะเป็นค่าเสียหายต่อกายหรือชื่อเสียงแห่งชายหรือหญิงนั้น นะครับผมโดนมันปู้ยี่ปู้ยำนะฮะตอนนี้มันมีผัวใหม่แล้วผมนี่ตั้งแต่ตอนแรกก็แท่งอย่างใหญ่มากทุกวันนี้เหมือนสบู่เหลือก้อนนิดเดียวอย่างเงี้ยนะฮะอะไรประมาณนี้ก็ไปเรียกค่าเสียหายได้ นะฮะค่าทดแทนอันแรกคือค่าเสียหายต่อนะฮะร่างกายนะฮะต่อกายนะฮะหรือชื่อเสียง นะค่าทดแทนต่อไปก็คือค่าเสียหายเนื่องจากบิดามารดาเนี่ยหรือบุคคลเนี่ยที่กระทำในฐานะบิดามารดาเนี่ยได้จ่ายหรือต้องตกเป็นลูกหนี้ในการที่ต้องเตรียมงานแต่งโดยสุจริตและสมควร คือไปจัด นะฮะงานแต่งไว้รอใหญ่โตมโหฬารนะจ้างแดนเซอร์เอลดี บืดบืดไว้อย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ดูโหนกระแสจนจบเพราะทนายคนเดียวเลยค่ะขอบคุณฮะนะฮะบางทีเราไปจ้างนะครับ ใหม่พัชรีนะครับคน โอ้ใหญ่มาไว้อย่างเงี้ยนะฮะจ้างหมอลงหมอลำใหม่พัชรีคนใหญ่มานะฮะ จัดงานใหญ่โตจ้างนิมนต์พระสงฆ์สังฆราชมานะฮะองค์เจ้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนิมนต์ นั่นนิมนต์นี่นะฮะนู่นนี่นั่นจัดงานแต่งใหญ่โตแล้วเป็นการเตรียมงานแต่งนู่นนี่นั่นมีค่าพรีเวดดิ้งมีนั่นมีนี่มาเรียบร้อยแล้วแล้วเผอิญว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มาตามงานแต่งนั้นนะครับก็ถือว่าผิดนะฮะก็ต้องเรียกค่าเสียหายได้ตรงนี้ได้โดยความสุจริตนะแล้วก็ตามสมควรไม่ได้หมายความว่าจะเรียกได้หมดนะยกตัวอย่างเช่นภรรยาสามีคู่นี้ไม่รวยหรอกฐานะปานกลางนะฮะจ่ายไปแค่ 30,000 จะไปเรียก 800,000 อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ดูตามความเหมาะสม โหนกระแสวันนี้ทนายหล่อมากขอบคุณครับโหนกระแสวันนี้ทนายหล่อมากครับจริงเหรอทำไมไม่เห็นแบบนี้ไปพิมพ์ในรายการโหนกระแสบ้างนะไอ้คำพูดแบบเนี้ยเจอในรายการไหนพิมพ์อย่างนั้นอย่างเดียวเข้าใจป่ะแล้วเขามารับเงิน200นะฮะหลังไมค์กันทั้งมารับเงิน200หลังไมค์เข้าใจป่ะ ในโหนกระแสวันนี้หล่อมากขอบคุณฮะ ในกรณี3เนี่ยนะครับค่าทดแทนเสียหายเนื่องจากการที่คู่หมั้นเนี่ยจัดการทรัพย์สินนะฮะนี่มีขายที่ขายที่ขายทางขายทรัพย์สินนะฮะหรือว่า ต้องจัดการนะครับเรื่อง อื่นเกี่ยวกับอาชีพทำมาหาได้ไปในความหมายไปในความสมควรด้วยการคาดหมายว่าจะได้มีการสมรสก็คือสมมติว่านะมีผัวอยู่มีผู้บ่าวอยู่ปัตตานีอย่างเงี้ยนะครับมาหลอกเราว่าจะไปแต่งงานที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะจะไปสมรสที่นู่นนะครับจะไปนี่มาเขาเลยผิดสัญญามั่น นะฮะแต่เราย้ายออกจากงานจากกรุงเทพไปหาเขาเลยเขาทิ้งเราจ้อยอย่างเงี้ยเราก็สามารถเรียกค่าเสียหายได้ อยากให้มาออกโหนกระแสบ่อยๆนู่นไปพิมพ์ในรายการช่องโหนเลย นั่งนิ่งยิ้มหล่อมากโหนกระแสวันนี้ใช่ ในกรณีที่หญิงเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้เรียกค่าทดแทนศาลอาจชี้ว่าของมั่นนะฮะตกเป็นสิทธิ์แก่หญิงนั้นเป็นค่าทดแทนส่วนหนึ่งนะครับที่พึงได้รับหรือศาลอาจจะกำหนดค่าทดแทนโดยไม่คำนึงของมั่นที่ตกเป็นของหญิงก็ได้คือแล้วแต่บางทีได้ของมั่นมาเยอะต่อมาเนี่ยเขาผิดสัญญามั่นคือไม่มาสมรสด้วยนะฮะศาลอาจจะบอกเอ้ยคุณได้ไปแล้วหลายล้านแล้วหนังหน้าแบบนี้แค่20,000ก็พอแล้วมั้งอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะอันนี้พูดเล่นนะฮะพูดเล่นทีนี้หลักเนี่ยนะครับศาลอาจจะกำหนดว่าเอ้ยคุณได้ของมั่นไปเยอะแล้วแค่นี้ก็พอแล้วจบกันอย่างเงี้ยศาลก็มาดูตามความเป็นธรรมด้วยนะนี่คือบริบทของกฎหมายเข้าใจไหมฮะเนี่ย ถามว่าเขาทิ้งงานแต่งประเด็นที่เป็นข่าวเนี่ยที่ผมจะไปพูดพรุ่งนี้ถามว่าเขาทิ้งจากงานแต่ง จะเรียกค่าทดแทนได้ไหมต้องถามข้อแรกก่อนไปย้อนว่าสัญญามั่นเกิดขึ้นโดยชอบใช่หรือไม่ถ้าตอบว่าสัญญามั่นเกิดขึ้นโดยไม่ชอบไม่วินิจฉัยประเด็นอื่นเลยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยแต่ถ้าวินิจฉัยโดยชอบแล้วว่าสัญญามั่นเกิดขึ้นโดยชอบจะวินิจฉัยประเด็นต่อไปนะฮะเผื่อผมไปวินิจฉัยพรุ่งนี้ผมบอกว่าอ้าวโง่เองทำไงนะฮะตามหลักกฎหมายท่านทำไม่ถูกแล้วท่านจะเรียกร้องอะไรผมเห็นใจนะแต่ท่านทำไม่ถูกทัวร์จะลงผมไหมทุกคนเห็นใจแต่เราต้องเข้าใจหลักกฎหมายแบบนี้ว่าเห็นใจเห็นใจแต่ถูกต้องตามกฎหมายว่ากันอีกทีหนึ่งศีลธรรมกับกฎหมายไม่เหมือนกันนะฮะกฎหมายทำผิดรับโทษไป1 2 3 4 5แต่ถ้าผิดศีลธรรมกรรมนะมึงนะฮะเหมือนที่เห็นกันอยู่บางทีนี่กฎหมายยังไล่ไม่ตามเลยยังอยู่ในชั้นลงชั้นศาลหรือฟ้องกันไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่กรรมตามทันแล้วนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของแต่ละบุคคล ไม่ได้พูดถึงคดีไหนนะเดี๋ยวกูซวยอีกนะฮะ นะแล้วก็ส่วนมากแล้วไอ้พวกผิดศีลธรรมนี่ก็รอกรรมนะมึงนะฮะอะไรประมาณนี้คนที่ผิดศีลธรรมส่วนมากก็จะกรรมจบไม่สวยนะจบไม่สวยนะจบไม่สวยถึงแม้จะชื่อนางสาวสวยแต่จบไม่สวยเพราะกรรมมันทำงานกรรมทำงานกรรมทำงาน กรรมทำงานเร็วแต่ทำไมของกูช้าจังเลยวะเมียน้อยกับผัวแม่งไปอยู่ด้วยกันไม่มีลูกไม่เต้ามีรวยมากเลยพูดมั่วแล้วทนายอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะกรรมแต่ละคนมันอาจจะมาช้ามาเร็วมันบอกไม่ได้หรอกจริงไหมฮะ มืออื่นผมสิมาเซฟทนายด้วยนะฮะไม่รู้อ่ะวินิจฉัยตามข้อกฎหมายแล้วคนโสดทำกรรมอะไรวะโอ้ยหนังหน้าไม่ผ่านนะฮะพี่ไม่ต้องทำกรรมนะจ๊ะพี่ทำหน้าจ้ะ นะฮะทำหน้ากับทำรวยจ้ะสองอย่างจ้ะ นะฮะถ้าพี่ทำหน้าสวยพี่มีผัวแน่นอนจ้ะถ้าหนังหน้าแบบนี้ไม่มีผัวหรอกจ้ะนะเราต้องเข้าใจนะฮะประมาณนี้แหละครับตรงๆรับได้ไหมฮะหรือรับไม่ได้ทนายก็พูดแรงเกินเนาะเอาผมไม่ได้พูดแรงผมพูดตรงแต่พี่รับไม่ได้เองก็เลยบอกว่าผมแรง นะฮะอยู่เป็นเพื่อนทนายค่ะไม่ใช่อยู่เป็นเพื่อนหรอกเขาไม่เอาเราเราก็พูดเถอะนะฮะอย่ามาใช้นะฮะแก้โคแก้เขินนะฮะว่าเราอยู่เป็นเพื่อนทนายไม่ใช่หรอกฮะผมไม่เอานะถ้าผมจะเอาผมได้แล้วฮะส่วนพี่อ่ะเขาไม่เอาเขาไม่เอาไม่ใช่ว่าพี่ไม่เอามาอยู่เป็นเพื่อนผมไม่ใช่เขาไม่เอาพี่นะตอบให้มันถูกสินะฮะมันชัดดินะเป็นคนนะฮะ แรงแต่ก็จริงนะ พี่ก็ไม่เอาจริงเหรอเมื่อกี้นี่บอกว่าอยู่เป็นเพื่อนทีนี้ตอบใหม่ว่าพี่ก็ไม่เอาแน่แก้เขินนะเราอะนะฮะก็สุดนะ นะฮะแต่ละคนนี้คือเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะฮะแรงทุกดอกนะแล้วบอกว่ารักกันนะร้องไห้แล้วนะคะไปออกรายการอย่างจ่ามือนี่โหนกระแสจ้ะนะฮะวันนี้ไปแถวพระรามสี่เขาก็เลยชวนไปออกโหนกระแสก็เลยได้ไปฮะในฐานะแขก นะฮะกูไปตอบกฎหมายประมวลถือประมวลไป นะฮะทีนี้นะฮะ ถ้าคู่มั่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตุยไปเนี่ยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะเรียกค่าทดแทนไม่ได้ส่วนของมั่นนั้นไม่ว่าชายหรือหญิงตุยเนี่ย ฝ่ายหญิงไม่ต้องคืนนะฮะไม่คืนนะฮะถ้าตุยเนี่ยคือตุยไปเนี่ยนะครับไม่สามารถเรียกคืนกันได้นะของมั่น นะฮะตุยค่ะตุย นะฮะตุยปั๊บเนี่ยคืนไม่ได้ นะครับอ๋อไม่ใช่คืนไม่ได้หรอกค่ะ มันก็แค่เป็นพิธีค่ะมันเสร็จก็เอาของคืนให้เขาค่ะประกาศให้โลกรู้อย่างเดียวจ้ะว่าหนูกับเขามั่นกันแต่ในความเป็นจริงคือเอามาวางไว้เฉยๆค่ะแล้วก็คืนจ้ะ ไปนั่งเป็นตอไม่พิ้วเหมือนตอนนี้เลยกลัวพี่หนุ่มเลยจ้ะไม่ได้กลัวพี่หนุ่มกรรชัยจ้ะกลัวเขาฟ้องคดีตอบถูกไหมตรงด้วย นะฮะไม่ใช่ว่าอย่าไปพูดเยอะนะ ไม่ใช่ว่าไปกลัวฮะกลัวทำไมพี่หนุ่มกรรชัยใจดีจะตายนะฮะกลัวอย่างเดียวกลัวฟ้องคดีเขาฟ้องคดีนะฮะแล้วเราเป็นแขกนะครับเราเป็นแขกรับเชิญนะก็ต้องเข้าใจเราด้วยนะเราเป็นแขกนะครับไปอธิบายข้อกฎหมายเป็นคนกลางเราไม่ได้เป็นต้นเรื่อง ถ้าเป็นต้นเรื่องนี่ซักเยอะเข้าใจป่ะ อย่าหา เสื้อลายผู้ชายกันใช่เหรอครับผมนะ หาเชื่อหลายนะฮะโตมามันก็หาแต่ผัวกันนะมันไม่เชื่อผู้ชายนะแต่มันหาแต่ผัวกันออกรายการต้องเป็นการเป็นงานใช่วันนี้ดูโหนกระแสทนายเรียบร้อยมากใช่มารยาทตามสถานการณ์ นะฮะทนายพัชราตอบในรายการค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะฮะ กดเอาในใจเนี่ย ในใจเฮานี่ละอดเอาอดเอาในใจนี่ละในใจนี่ละ ในกรณีเหตุสำคัญเกิดแก่ฝ่ายหญิงนะครับคู่มั่นทำให้ฝ่ายชายเนี่ยไม่สมควรสมรสนะครับถ้าผู้หญิงทำตัวไม่ดีไม่เหมาะสมแก่การเป็นคู่เนี่ยนะครับฝ่ายชายเนี่ยก็บอกเลิกสัญญามั่นและก็ให้ผู้หญิงคืนของมั่นได้นอกจากนี้ก็ยังมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนได้ตามมาตรา 1439 1440 เข้าใจไหมฮะ ถ้าความผิดอันเกิดแก่ชายเหมือนกันผู้หญิงก็มีสิทธิ์เรียกได้แล้วก็ริบของมั่นนั่นคือหลักนะฮะถ้าทำชั่วอย่างร้ายแรงคู่มั่นฝ่ายหนึ่งก็ทำภายหลังการมั่นคู่มั่นอีกฝ่ายหนึ่งก็ทำชั่วนั้นต้องใช้ค่าทดแทนคู่มั่นผู้ใช้มั่นหมดสิทธิ์และเสมือนหนึ่งว่าผู้นั้นผิดสัญญามั่นนะฮะไปร่วมประเพณีกับบุคคลอื่นก็มีสิทธิ์ที่เรียกค่าเสียหายได้โดนข่มขืนกระทำชำเรามีสิทธิ์ไปเรียกร้องจากบุคคลอื่นที่มาข่มขืนกระทำชำเราคู่ของเราได้ นะฮะค่าทดแทนพึงใช้แก่ตามหมวดนี้ศาลวินิจฉัยตามพฤติการอันนี้คือศาลกำหนดนะครับเป็นดุลพินิจของศาล นะครับมันจะเป็นเหมือนกันกับมาตรา 1525 นะฮะในเรื่องของค่าทดแทนตามมาตรา 1523 มาตรา 1524 ศาลมีอำนาจตามมาตรา 1525 มารยาทดีป่านนั้นยังถือฟ้องมารยาทอยู่เหรอมีโดนมารยาทได้ไงโดนไป 3-4 เรื่องแล้วตอนเนี้ยรู้ไหม แล้วคนดังด้วยนะเขาร้องผมอ่ะ คนวันนี้แหละ นะฮะโดนร้องมานะฮะช่ำกดคอมเมนต์กันคนละ 5,000 ครั้งเนี่ยช่ำเลยกูโดนเต็มตีนเลยบอกเลยมารยาทไม่ดีเลยกลายเป็นมารยาทไม่ดีสิทธิเรียกร้องตามหมวดนี้ค่าทดแทนตามมาตรานี้ไม่อาจโอนกันได้หรือตกทอดได้เว้นแต่จะทำเป็นหนังสือไว้ สิทธิเรียกค่าทดแทน6เดือนอายุความ6เดือนนะครับ5ปีอะไรประมาณนี้มีแค่เนี้ย กฎหมายของมั่นไม่เยอะนะครับกฎหมายมั่นไม่เยอะแต่ ใจคนก็ไม่ต่างกันเวลาเรียกค่าเสียหายจากการมั่นศาลจะให้ไม่เยอะเพราะอะไรรู้ไหมฮะบางคนมั่นเป็นสาวพราวเสน่ห์นะฮะยังไม่เคยมีผัวประหนึ่งว่านะครับเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าตัวน้อยมาก่อนอันนี้ศาลอาจจะให้เยอะบางคนผ่านมา8ผัวอย่างเงี้ยก็อาจจะค่าเสียหายอาจจะน้อยอะไรเป็นต้นเข้าใจปะเพราะว่าการมั่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนสมรสการมั่นมันเพิ่งเจอกันอยู่กันปี2ปีเดือน2เดือนอะไรอย่างเงี้ยมั่นกันเนี่ยแต่การสมรสแม่งอยู่หลายปีศาลอาจจะให้เยอะอย่างเงี้ย ใครกันนะใจร้ายร้องมารยาททนายอีนั่นแหละนะฮะโอ้ไม่ใช่นะฮะดังมากเลยนะ ใครร้องมีคนร้องกันแหละเขาก็ร้องไปตามอำนาจหน้าที่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคนที่ร้องพี่ทนายใช่คนที่เคยร้องอาจารย์เบียร์ไม่ใช่ไม่เกี่ยวค่ะคนละเวกับอาจารย์เบียร์จ้ะคนละเว นะฮะมาถามนะใครใจร้ายร้องมารยาททนายตะตอกมากเลยอีนั่นไม่ได้นะไม่ได้แรงไปนะ นั่นเดี๋ยวโดนร้องอีกนะฮะไม่อะไรหรอกครับก็ว่ากันไป ลุ้นใบที่5ค่ะ ผมไม่ดีตรงไหนอ่ะผมเข้าข้างเมียหลวงอ่ะ ผมว่าแหวนเนติบัณฑิตไทยสมัยที่65ตาดีอันนั้นมันผัวเธอถ้าผัวเธอใส่นิ้วนี้แสดงว่าเมียมันคุมไม่ใช่ผมเข้าใจไหม นะครับผมให้ความรู้ประชาชนอยู่อย่างเงี้ย นะฮะไม่ดีเหรอผมกำลังใจให้เมียหลวงนี่ผมโดนไป3เรื่องเพราะการช่วยเมียหลวงนี่แหละออกสื่อดังๆนี่แหละนะกลายเป็นโดนเยอะเลยอ่ะสงสารชีวิตตัวเองเนาะ เข้าใจผมป่ะ นะฮะของขวัญยังไม่ได้เลยไลฟ์สดก็ให้ความรู้ประชาชนนะฮะสิ่งที่ได้มาคืออะไรฮะคำร้องขอถอนใบอนุญาต นะว่าผมไม่เหมาะสม นะฮะรู้แหละอีนั่นนะ อีไหนเดี๋ยวไม่สุภาพดีเก่งช่วยได้ครับมันจะช่วยอะไรใครช่วยผมได้เนี่ย นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับไม่เคยปลดใครหรอกนะฮะมีอะไรก็คุยกันได้ผมคุยได้หมดแหละแต่คุยไม่ได้ก็ว่ากันไปตามกระบวนการไม่ต้องกลัวนะคะพร้อมกับบัตรประชาชนไปลงชื่อช่วยครับ อีไหนตามอีนั่นแหละไม่ใช่ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกครับช่างมันเถอะว่ากันไปนะเรานักรบต้องมีบาดแผล นะครับเราอยู่ในสนามรบนะก็ดังอะเนาะก็ต้องโดนสกัดเล็กสกัดน้อยหน่อยนะถ้าไม่ดังก็คงไม่โดนนะครับเนาะแต่ถ้าโดนก็อาจจะไม่ดังก็ได้นะไม่โดนไม่ดังนะดังแล้วโดนนะฮะมันเป็นอย่างนี้แหละครับมนุษย์ นะครับอาจจะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในอาชีพนะก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ทนายเมียหลวงนะก็ไปสารแหน่เรื่องเมียหลวงไม่น้อยเยอะนี่แหละเลยโดนไม่มีเรื่องอื่นเลยนะมีแต่เรื่องเมียหลวงไม่น้อยนะฮะเรื่องอื่นที่นู่นนี่นั่นผมไม่มีอ่ะนะนี่แหละไปใส่ใจคนอื่นเยอะเลยโดนร้องใบอนุญาตนะว่าหาว่าผมไม่มีมารยาทนะผิดมารยาท นะอวดโอ้การเป็นทนายความว่าเก่งไม่เก่งกูก็ไม่เคยพูดสักทีหนึ่งว่ากูเก่งกว่าคนอื่น นะฮะแล้วก็ไม่เคยพูดว่าผมราคาถูกกว่าคนอื่นผมเก่งกว่าคนนั้นเก่งกว่าคนนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยก็ไม่เคย นะอย่าไปอยากให้คนอื่นมาว่าจ้างมีแต่กูด่ามันหนีมึงไปจ้างแถวบ้านมึงนะมีแต่ผมไล่หนีบอกว่าไปจ้างแถวบ้านเถอะ จริงไหมฮะยังมาจ้างกูเลยมันแพงไม่คุ้มหรอกพี่เอาแถวบ้านเราไปหาหน่วยงานฟรี1 2 3 4 5พูดตลอด นะไปปรึกษาฟรีรู้ไหมว่าปรึกษาฟรีที่ขึ้นชื่อเนี่ยผิดกฎหมายอีกสุ่มเสี่ยงที่โดนเรียกให้คนอื่นมาว่าจ้างงงมาก ผมพูดจนปากแฉะเดือนนึงยังจ้างผมไม่เกิน 2-3 เรื่องเลยผมงงอยู่เหมือนกันผิดเฉยเลยงง ตามมาจากโหนกระแสขอบคุณครับ เฮ้ยพี่ตามมาจากโหนกระแสมีใครเพิ่งตามมาจากโหนกระแสวันนี้ไม่มีนิทานนอนบ้างฝนตกในกรุงเทพนอนบ้างเก่งจริงเห็นกันอยู่อวดที่ไหนไม่รู้นะ แก่ๆรับไม่ค่อยได้นะว่าเด็กรุ่นใหม่เก่งกว่านะ นะไม่รู้ว่าใครนะ ใครคิดแบบนั้นก็ตามนั่นแหละฮะ พี่ทนายโหนกระแสไม่ต้องโหนกระแสหรอกครับเนาะดูค่ะขอบคุณด้วยนะฮะตามมาค่ะ โทรหาทนายอีกคนค่ะใครอ่ะ นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับสวัสดี FC ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตามมาจากโหนกระแสค่ะตามมาฟังไม่รู้เรื่อง ตามมาจากโหนค่ะขอบคุณด้วยนะครับติดตามกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับ ช่วยคุณตั้มหน่อยค่ะช่วยคุณตั้มหน่อยค่ะอยากรู้เคสนักมวยดังใครนักมวยดัง ใครดังมีแต่นักมวยดังมึงก็เอ่ยชื่อมาสิมึงอยากรู้ว่าใครมึงพูดให้มันชัด นะฮะเป็นนักมวยดังคนไหนเมื่อวานก็เห็นแต่มหาสมปองตีไอ้นะครับต่อยกันกับไอ้นี่อ่ะใครนะปู่มหามุนีอันนี้คู่นี้ก็ดัง นะครับเราก็ดูอย่างนั้น นะฮะ สงสารตั้มอ๋อสมรักอ๋อพี่สมรักผมไม่ได้ทำ พี่ธรรมราชจ้าโทรบอกน้ำเล่าเนี่ยเอาท่านมีธรรมราชเล่าไปใส่หลังเล่าอะไรวะ นะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันด้วยนะ อินสเกตนะฮะ ไม่มีพี่ธรรมราชไม่ขึ้นจ้ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ คุณตั้มดูซื่อๆนะคะแกพูดไม่ค่อยดีเสียดายเนาะน่าเป็นผัวเราเนาะนะอย่างนี้ทำไมไม่เป็นผัวกูบ้างเนาะนะฮะ แม่งเอ้ยไปเป็นผัวคนอื่นถ้าเป็นผัวกูจะดีมากเลยนะทำไมผัวกูไม่เหมือนกันกับตั้มจังเลยเนาะนะฮะหลายๆคนอยากให้ตั้มเป็นผัวนะฮะ เคสคุณตั้มทนายพัฒน์ได้ดูแลไหมไม่ได้ดูแลจ้ะ ผัวเขาดีมากแล้วผัวเราล่ะฮะอีกช่องบีเหลือใช่ฮะ7 วัน นะฮะไปพูดกับธรรมราชเมื่อวานโดนเลย นะฮะขอบคุณด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับทนายดีบอกต่อนะครับทนายหล่อบอกด้วยนะฮะพรุ่งนี้รายการเปิดปากกับภาคภูมินะฮะ ตั้มคนซื่อ นะฮะ ทนายช่วยน้องด้วยนะคะจะช่วยน้องได้ยังไงพี่ตั้มอายุ40ผมอายุ36นะฮะ นะเขา40 3 3 6ดูโหนจนจบเลย ความผูกพันเนาะเข้าใจคุณตั้มคือความผูกพันของสามีภรรยาทุกคู่นั่นแหละครับอยากให้เข้าใจอยากให้คุยกันด้วยเหตุและผลจริงๆมันผูกพันอ่ะบางทีเราโกรธเขามากเลยโกรธมากเลยนะเราคิดว่าไม่สามารถกลับไปหาผัวเขาได้เลยนะ กลับไปหาเมียเกิดหาผัวได้เลยนะแม่งเอ้ยกูโกรธมึงมากเลยแม่งเอ้ยผิดพลาดนู่นนั่นแต่สุดท้ายพอนั่งเล่าเหตุการณ์จริงๆมันย้อนกลับไปคิดถึงวันที่มันสร้างมาด้วยกัน คนชีวิตคู่ มันคิดถึงนะวันที่มันไม่มีอะไรมาด้วยกันวันที่มันนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันไม่มีอ่ะวันที่มันหาเงินแม้กระทั่งเติมน้ำมันมันหาเงินจ่ายลูกมันนะฮะมันไปทำผิดทำพลาดตรงนั้นตรงนี้มามันช่วยกันเนี่ยมันคิดอย่างนั้นนะคนวันนี้ดูโหนพิพัฒน์พูดดีมากจริง คือบางทีอ่ะเราเป็นคนนอกมึงเลิกเลยมันไม่ดีมึงเลิกเลยมันไม่ดีมันเลิกเลยอย่างเงี้ยแต่บางทีคนที่เขาผ่านอะไรมาด้วยกันเขาคุยกันมาหลายรอบคนเราเวลาอยู่ด้วยกันมันทะเลาะกันมันจะเลิกกันหลายรอบแล้วแหละทุกคนนะทุกครอบครัวอันนี้พูดรวมแต่ว่าบางทีเขาก็คุยกันด้วยเหตุและผลมันจะเข้าใจให้ย้อนเวลาเราจะเลิกกับผัวนะให้ย้อนกลับไปในวันที่มันทำร้ายเราเยอะๆแล้วเราจะเลิกกับมันได้เอ้ยไม่ใช่นะฮะให้เราย้อนกลับไปในวันที่มันทำดีกับเรานะแล้วเราจะเลิกกับมันไม่ได้แต่ถ้าเราย้อนกลับไปวันที่มึงทำเลวกับกูตลอดเลยมึงสับนะอย่างเงี้ยนะฮะเราจะเลิกกับมันได้เลือกเอาว่าคุณอยากเลิกหรือไม่อยากเลิก คุณตั้มมีเพื่อนที่ดีนะพร้อมโดนฟ้องไปด้วยกันแต่ว่าไม่เกี่ยวกับผมนะ วันนี้โหนกระแสทนายวางตัวดีมากเลยครับคนกลางไงเราทำอะไรไม่ได้เราในฐานะทนายคนกลาง นะดีไหมครับผมในฐานะทนายคนกลางฮะวันนี้ดูโหนกระแสคุณเรียบร้อยมากใช่ครับวันนี้ผมไปในฐานะทนายคนกลาง นะครับผมไม่ได้ไปในฐานะทนายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะเขาร้องทุกข์สุขมาด้วยกันใช่ครับ ทนายพูดดีค่ะแนะนำดีมากนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ด้วยนะครับสวัสดีที่มาจากรายการโหนกระแสด้วยนะครับแนะนำตัวด้วยนะครับนอนฟังเมียคุยกับ ฟังแล้วเจ็บแทนเลยค่ะไม่รู้ครับอันนั้นเราไม่ทราบ นะครับบางทีคำสัญญาแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนก็รักษาสัญญาบางคนก็เป็นฝ่ายจะผิดสัญญา แล้วเรื่องวันนี้จะมีผลต่อคดีคุณจูนไหมไม่เกี่ยวจ้ะ แยกกันจ้ะ สงสารตั้มนะทำไมผัวกูไม่ชื่อตั้มมากมากเลยวะนะดูผัวกูนี่หูยแต่ละคน นะฮะมาจากโหนค่ะขอบคุณครับดูจบค่ะขอบคุณครับมาจากโหนกระแสแล้วครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชื่นชมพี่พิมพ์ไหมครับครั้งหน้าเจอผมจะไปบอกโหนกระแสด้วยนะทนายพัฒน์หล่ออย่างเงี้ยนะ มื่อนี้ออกอาการทนายนั่ง นะฮะนั่งยุ่มแล้วยุ่มอีกครับ วันนี้โหนกระแสเรียบร้อยเกินค่ะขอบคุณครับทนายเป็นกลางเสมอค่ะกลางใจเมียหลวงมาจากโหนค่ะมาจากโหนขอบคุณด้วยนะครับที่ชื่นชมและก็เข้ามาติดตามเรานะครับหวังว่าเราจะได้เป็น FC กันและกันนะฮะเราจะได้เป็นลูกความกันนะครับฟังข้อกฎหมายเล็กๆน้อยๆไปแต่ละวันนะครับมันจะทำให้เราไม่มีคดีนะครับเพราะเราจะรู้ทัน ในไลฟ์มีแต่คนชมทนายหล่อดูอยู่ค่ะแล้วมีใครช่วยคุณตั้มไหมคะนะฮะเดี๋ยวก็มีคนช่วยอาจจะแฮชแท็กทนายผัวหลวงก็ได้ ทนายผัวหลวง ว้าวนะฮะ อึ้งมากครับครอบครัวชายก็พังหญิงก็พังสงสารเด็กมากๆครับนั่นแหละครับ ทนายทำไม่หล่อ